สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ บริษัทสยามยนต์โมเดิร์นไบค์หรือว่า Suphan Marine Boat ของเรานะคะ จะพาคุณลูกค้านะคะมารู้จักคำว่าจุดคุ้มทุนของการซื้อเรือหนึ่งลำนะคะ หรือว่า Break Even Point นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาดูก่อนนะคะ ว่าตัว Break Even Point นั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยตัว Break Even Point นะคะคือเรื่องของค่าใช้จ่ายประจำ2นะคะก็คือค่าใช้จ่ายผันแปรนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวค่าใช้จ่ายประจำเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็อย่างเช่น ค่าซื้อเรือมาเลยค่ะ ว่าเรือหนึ่งลำเราซื้อมาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายผันแปรก็อย่างเช่นตัวน้ำมันหรือว่าน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราใช้นั่นเองนะคะ วัตถุประสงค์ของการซื้อเรือของเราเนี่ยคืออะไรเพื่อเป็นอาชีพหรือว่าท่องเที่ยว หรือว่าสันทนาการต่างๆนะคะ เราใช้เรือในที่ในน้ำจืดหรือว่าน้ำทะเลนะคะ เราก็ต้องดูได้ว่าด้วยความแรงของคลื่นเอง หรือว่าเป็นความแรงของลม มาตรฐานการผลิตและความปลอดภัยของเรือเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ซึ่งเรือ Yanmar ของเรานะคะ ก็ถูกออกแบบด้วยมาตรฐานทางโรงงาน Yanmar ญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งในการวิ่งเรือแต่ละครั้งนะคะ สิ่งที่ต้องพิจารณาเป็นสิ่งแรกเรื่องของความคุ้มทุนเลยคือน้ำมันเชื้อเพลิง เพราะว่าราคาของน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีการผันแปรนะคะ แล้วก็เรื่องของอัตราการกินน้ำมันของแต่ละเครื่องยนต์ด้วยนะคะ หากเครื่องยนต์เรือของเรานะคะ มีอัตราการกินน้ำมันที่ต่ำนะคะจะทำให้จุดคุ้มทุนเรากลับมาเร็วค่ะ ยิ่งต่ำเท่าไหร่นะคะ จุดคุ้มทุนก็เร็วเท่านั้น แล้วก็เรื่องของค่าน้ำมันเชื้อเพลิงเองก็มีผลด้วยเหมือนกันนะคะ เครื่องยนต์เรือ4จังหวะนะคะ 90 แรงนะคะ เครื่องยนต์เรือดีเซลของ Yanmar นะคะ อัตราการกินน้ำมันเนี่ยที่ 20 นอตนะคะ จะอยู่ที่ 10-15 ลิตรต่อชั่วโมงเรียกได้ว่าถ้าเราวิ่ง 1 ชั่วโมงด้วยเครื่องยนต์เรือ Yanmar ของรุ่น VF 23 AZ เนี่ยจะเสียค่าใช้จ่ายไปแค่ 300 ถึง 450 บาทต่อชั่วโมงเท่านั้นค่ะ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงด้วยนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของจำนวนผู้โดยสารนั่นเอง เรือที่เราซื้อมานะคะ สามารถรับโหลดรับภาระได้เท่าไหร่นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีอัตราโหลดเกินกำลังที่เครื่องยนต์เรือจะทำงานนะคะ ก็จะทำให้มีภาระโหลดที่หนักเกินไปนะคะ ก็จะทำให้อัตราการกินน้ำมันที่มากขึ้น และเครื่องยนต์เรือก็จะเกิดความเสียหายได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อ 3 นะคะ ค่าบำรุงรักษาเครื่องยนต์เรือหรือว่าการพัฒนาเครื่องยนต์เรือนะคะ ว่าในการดูแลแต่ละครั้งเป็นอย่างไรนะคะ วิธีการดูแลของตัวเรือความยากง่ายในการดูแล ตรงนี้ต้องนำมาพิจารณาด้วยนะคะ คุณลูกค้านะคะมีข้อเสนอแนะอื่นๆ ก็มาแนะนำเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ จะได้เป็นการแชร์ประสบการณ์สำหรับผู้ที่ต้องการซื้อเรือค่ะ ว่าต้องมีข้ออะไรบ้างที่ต้องคำนึงถึงนะคะ สนใจซื้อเรือ Yanmar นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ยังไงนะคะ วันนี้ Suphan Marine Boat หรือว่าสยามยนต์โมเดิร์นไบค์นะคะขอลาคุณลูกค้าไปก่อนนะคะ คลิปหน้ามีอะไรน่าสนใจติดตามกันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย